Let's go. อ้าวเลยแล้ว <laughs> ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขับเพิ่มไม่ได้ครับ เลยเข้าทางทางวัดครับผม นี่เลย ประตูแดง เอาละครับเพื่อนๆทุกคนผมเห็นเรืออยู่ข้างหน้านะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เรือครับอ๋อศาลาริมน้ำหลังเก่านะครับผม นะครับ นั่นก็อีกหลังหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นทางเข้าเก่าครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยว วัดใหญ่จอมปราสาทนะครับ ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับผม โอเคครับผม แต่ที่เพื่อนเห็นข้างหลังนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ พระอุโบสถหลังเก่าเป็นยังไง ตามผมมาเลยครับผม Go อ่าแล้วครับ นี่คือด้านหน้าของทางเข้าวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับผม เอาละครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมพร้อมๆกันเลยครับ อ่าครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม ด้านขวานี่น่าจะเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ อันนี้ซ้ายมือน่าจะเป็นหลังเก่านะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในของพระอุโบสถหลังเก่าก่อน แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระ พระอุโบสถ หลังใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ นี่คือด้านในของตัวพระอุโบสถหลังเก่านะครับผม โอ้ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม พระประธานก็น่าจะนำออกไปแล้วนะครับผม นี่คือด้านข้างนะครับผม แต่สังเกตได้ว่าตรง ตัว ซุ้มหน้าต่างเหมือนทางวัดน่าจะมาบูรณะเสริมเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ โครงการกันการที่ว่า ตัวผนังอาจจะ พังถล่มลงมาได้นะครับผม นะครับ ลวดลายจิตรกรรมฝาผนังก็ ไม่เหลือแล้วนะครับ จะจะเหลือเป็น กำแพงอย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปชมรอบด้านข้างกันด้านหลังของตัวพระอุโบสถหลังเก่ากันแล้วกันนะครับ วันนี้แดดดีจริงๆนะครับ เดือนกรกฎาคมครับผม ครับ อันนี้ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ น่าจะเป็นฐานใบเสมาหน้าพระอุโบสถเก่านะครับผม เหลือแต่ฐานเท่าที่เห็นเนี่ยครับ ใบเสมาไม่เห็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าชำรุดเสียหายหรือว่า ทางวัดได้เก็บเก็บไป ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ใครที่กำลังมองหาแผนเที่ยวแล้วยังไม่มีแผน ผมขอแนะนำครับ วัดใหญ่จอมปราสาทตั้งอยู่จังหวัดสมุทรสาคร ไม่ไกลจากกรุงเทพ เป็นอีกที่หนึ่งที่สายบุญไม่ควรพลาดครับ
ครับ ผมพาเพื่อนๆทุกคนด้านมาด้านหลังของตัว พระอุโบสถเก่านะครับผม
ประวัติวัดใหญ่จอมปราสาท วัดใหญ่จอมปราสาทตั้งอยู่ที่ตำบลท่าจีน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดเก่าแก่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี คาดว่าน่าจะสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยชื่อวัดเดิมนั้นรัชกาลที่ห้าได้พระราชทานนามว่าวัดใหญ่สาครบุรี รวมทั้งได้พระราชทานพระไตรปิฎกและ ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงอีกด้วยครับ แต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดใหญ่จอมปราสาท ส่วนพระอุโบสถหลังใหม่ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อปู่ บนเพดาน และ ขื่อมีลวดลายเขียนสีเป็นรูปดอกไม้และ ลายประจำยาม ท่านที่สนใจจะมาเที่ยววัดใหญ่จอมปราสาท ตั้งอยู่ถนนพระรามสองช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ซ้ายมือลงจากสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ถ้ามาทางขาเข้ากรุงเทพให้กลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน อยู่ซ้ายมือ แล้วเข้าซอยไปราวร้อยเมตรก็จะถึงวัด
เอาละครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนทุกคนมาไหว้พระในตัวพระอุโบสถหลังหลังใหม่นะครับ อ่าแล้วครับ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จนะครับผม อันนี้ด้านข้างนะครับ ของพระอุโบสถหลังใหม่ที่ผมมองไปยังพระอุโบสถหลังเก่านะครับ อันนี้เป็นงานไม้แกะสลักนะครับ หน้าต่างของตัวพระอุโบสถหลังใหม่ ช่างสวยสดงดงามจริงๆนะครับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนทราบก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เป็นการแบ่งแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมก็อยากทราบเหมือนกัน ส่วนทางด้านนี้เป็น ลายสลัก ของประตูทางเข้าพระอุโบสถนะครับ ทางวัดได้ใส่ตัวเป็นกระจก ปิดไว้อย่างดีครับกันความชื้นอะไรมาลงมาแรงพวกนี้นะครับ อันนี้ด้าน ประตูทางด้านซ้ายมือจากทาง ด้านเข้าทางพระอุโบสถนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับผม ผมจะพยายามเก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับผมตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้เป็นตัวเพดานของพระอุโบสถนะครับ จะเป็นลวดลาย งานเก่านะครับ ผมคาดว่าน่าจะตั้งแต่สมัยกรุงศรีนะครับ ส่วนตัว ผนังของพระอุโบสถนะครับ ก็ไม่มีลวดลายภาพเขียนนะครับ เป็นภาพพื้นขาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ คลิปวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับผมตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับผม ก็จะบรรยากาศตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมผมจะพาไปดูตัวพระอุโบสถหลังเก่าเสร็จแล้วก็พามาไหว้พระ ในพระอุโบสถหลังใหม่นะครับผม ก็ขาดตกบกพร่องยังไงก็กราบขอประทานอภัยไว้ที่นี้ด้วยเลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลอะไรจะเพิ่มเติมก็ฝากลงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นความรู้ว่าแบ่งปันกันครับเพราะผมก็อยากทราบเหมือนกันว่า ประวัติความเป็นมาของทางวัดวัดใหญ่จอมปราสาทนั้นเป็นยังไงโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ